แล้วอยู่แล้ว มีน้ำมีลุงผู้ เขาเอ้ย อยากนอนแล้วขี่รถเมื่อกี้เนี่ยนะ แจ้งแป้ง แจ้งแป้ง
มันไงแสนติดหมาย มันขอแล้วมันบ่มีพอกีบเลย หากันแล้วนะ
เบิดแล้ว
เจ้าสิว่า
170,000
นัมันก็บ่ว่าว่าขอแหละ
บเบิ่ง เอา ทางพี่ก็ขอคือกัน
ขอกิน
ส่ำนั้นเลย คันเจ้าไปเฮ็ดผู้ตลาดพัดเจ้าสิ
ดีแล้ว แม่ใหญ่เอ้ย เจ้านั่งเขาบ่ได้ดอก มันหลาย มันหลายทางมา เราให้เจ้าเท่าใดเบิ่ง
ยัง 2,000
160,000
ยัง 2,000 กีบเนาะ เบิ่งก็ได้
เราให้ 160,000 80
หมดอะลีอะหลอมื้อนี้ค่ะเจ้า ไปแลกอันนั้น ฉันว่าแล้วไปแลกค่าเบียร์
170,000 บ่ เบิ่งนับเบิ่งดูฮะ
อ้าว ก็แสน
นับเบิ่ง นับเบิ่งใหม่
อ้าว ยังบ่เชื่ออยู่ ลงกันดิ
สอง สี่ หก เจ็ด
โอเค
โอเค
เขาฝากมาเอาลงคลิปยังเขาคูด